กลับมาต่อกันในช่วงที่ 3 กันนะครับ เมื่อกี้เราได้ดูภาพประทับใจกับการพูดคุยกับแขกรับเชิญถึงเรื่องราวของเล่นกันแล้ว ในช่วงนี้เรามาดูกันว่าน้องออกัสและน้องคิมประทับใจของเล่นชิ้นไหนกันบ้าง
กลับมาอยู่กันต่อในช่วงที่ 3 In Action นั่นเองครับ
เป็นช่วงที่น้องคิมชอบมากๆเลยครับพี่ออกัส
ใช่ครับพี่ก็ชอบเหมือนกันพี่ก็คิดว่าน้องๆทางบ้านเนี่ยก็น่าจะชอบเหมือนกันนะ
พี่ออกัสชอบเทปไหนอะครับ
โอ้พี่ชอบเทปที่พี่ไปเล่นเฮลิคอปเตอร์กับทีมกาอุ้ย
อ๋อ เทปนั้นน้องคิมก็ชอบเหมือนกันนะครับที่ได้เล่น simulator นะครับ
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า
บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับผมตอนนี้นะครับผมเราอยู่กับทีมกาอุ้ยแล้วครับผม เฮลิคอปเตอร์ครับผมสามารถนำมา modify ได้ไงบ้างอะครับ
ลำดับแรกเลยก็เป็น
ครับ
servo ชุดขับเคลื่อนยก
อ๋อครับ
อ๋อ
ก็คือเราถ้าเราใส่ให้นักบินเราไปแข่ง
ครับ
กับนักบินที่เล่นทั่วไป
อือฮึ
มันก็จะคนละเกรดกัน
อ๋อ
ครับผมโดยสรุปเลย การ modify เฮลิคอปเตอร์หัวใจของมันก็คือชุดไฟครับ
ครับ อืม
ชุดไฟชุดขับเคลื่อน
ครับ
ชุดปล่อยพลังออกมา
ปล่อยพลังออกมา
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูลีลาระดับแชมป์กันครับผมจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยเย้
เย้
สนุกมากๆเลยครับพี่ออกัส
ใช่ครับน้องคิมครับครั้งนั้นเนี่ยสนุกมากๆเลยแต่เสียดายเล่นยากไปหน่อยพี่ต้องฝึกเล่นให้ได้
น้องคิมชอบเล่นใน simulator มากๆเหมือนกันนะครับ
อืมแล้วน้องคิมเนี่ยชอบเทปไหน
น้องคิมชอบเทปที่ไปเล่นรถบังคับวิทยุกับพี่แชมป์
อ๋อที่น้องคิมแกล้งพี่ใช่ไหมพอพี่วางล้อเนี่ยน้องคิมก็ไปชนล้อพี่พี่ก็ต้องไล่เก็บไปเรื่อยๆอ่ะ <laughs> ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูเทปนี้กันเลยดีกว่าครับ
ไปดูกันเลย
วิธีแบ่งวิธีการเรียนกับการฝึกฝน RC ยังไงบ้างอะฮะ
การเรียนก็คือการเรียนต้องมาอันดับหนึ่งก่อนนะฮะ
ครับผม
พอเว้นจากการเรียนก็มาเป็นการฝึกซ้อมเล่นรถวิทยุบังคับ
อืม ครับผม
ครับผม
แล้วรถ RC เนี่ยครับมันจำเป็นต้องเล่นที่สนามแข่งของมันเลยหรือเปล่าครับหรือว่าเล่นที่อื่นก็ได้
อ๋อไม่จำเป็นครับก็เล่นหน้าบ้านก็ได้
อืม อ๋อ
ที่ไหนก็ได้ครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นสนามรถบังคับ ก็เพื่อทำการแบบฝึกฝนให้เก่งขึ้น
ไปในตัว
สนามรถบังคับก็ฝึกฝน
ใช่ครับ
แต่มันจะมีที่ฝึกแบบสนามก็มีใช่ปะครับ
มีครับมี
นั่นเองครับอย่างที่พี่แชมป์เนี่ยบอกเอาไว้ครับว่าวันนี้เนี่ยจะพาผมและน้องคิมครับมาบังคับรถวิทยุบังคับนั่นเองครับผม
โอเคงั้นเรามาลองเริ่มกันเลยไหมฮะ
โอเคครับผมมา
โอเคอันดับแรกนะฮะ
ครับ
คือเราอันนี้จะเป็นคันเร่ง คันเร่งจะอยู่ตรงนิ้วชี้ใช่ที่กด
ที่กด อ๋อครับ
แล้วอันนี้จะเป็นพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยว อ่า
อืม
โอเค
อันนี้คือแบบเป็นเลขแปดตอนเมาส์อ่ะเขียนแบบมั่ว
ใช่
อ๋อไม่ใช่เลขแปดแล้ว
<laughs>
อ้าวเอ้ยขับไปขับต่อขับต่อโอ้โหที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่ของเล่นที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะน้องคิม
โอเค
ใช่แล้วครับ
โหปีนี้นี่ว่าเด็ดแล้วนะปีหน้าเนี่ยพี่ว่าเด็ดกว่าปีนี้อีก
เดี๋ยวน้องคิมจะไปหามาให้ดูแน่นอนเลยครับ
ติดตามชมรายการ The Toy ได้ใหม่ได้ในวันและเวลาเดิมดีๆแบบนี้นะครับ
ทางช่อง Mcot Family ช่องที่ 14 ครับ
เวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึง บ่ายสองโมงครับ
อย่าลืมติดตามพวกเราใน Facebook นะครับ
ใช่ครับ www.facebook.com/worldoftoy หรือว่า search คำว่าโลกของเล่นนั่นเองครับสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเรานะครับสองคนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีปีใหม่คร
สวัสดีปีใหม่นะครัับบ๊ายบาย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 เฮ้ยเย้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 เอ้ย
บบ๊ายบา ย เยอะ เออ เออเออเออ เออเออ เออเออเออโย
เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้
โยโอโอเหนื่อยไหมเออเหนื่อยไหมพี่เหนื่อยแล้ว
โอ้ โอ้
ตอนหน้ารายการ The Toy จะพาน้องๆไปเล่นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ